บักคัก ดูดูจ้า ตอนนี้กำลังสิไป โอ้ คืองามแท้ เอ้ย นครพนมบ่เคยมาเทื่อ เอ้ย สวยบักคักนะ
เขาพาภูเขา
เมิดมางามแล้วบัดนี้
ยังมี มันก็ยาวถึงฮอดมุกดาหาร
อ๋อ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ บรรยากาศข้างทาง โอ้ ป่ายางเขาเจ้างาม ยาว
มันคือบ่มีเสียง
ไม่ขึ้น
บ่ขึ้น
มาหันทางเฮ็ดไสวะ
มันมาบลูทูธเอาดีกว่า
เนี่ยจะกดไปมา ไปมาทำไมมีดูดอกนั่น
ใช่จ้ะ โอ้ ฝั่งลาว เราสิซูมเบิ่งฝั่งลาวให้เบิ่ง งานของฝั่งลาวนะจ๊ะ เดี๋ยวลงไปแล้วก็วินเนาะ
วิ่นนี่ไปแก้น้ำแล้วคือไปแล้ว
แม่นบ่ขนาดเจ้าบ่วินเลย เบิ่งพญานาคพ่นน้ำ ตื่นเช้ามาเราก็มาเที่ยวอีกเนาะ มากินข้าว เมืองพญานาคพ่นน้ำ งามคัก อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม อันพุ่นจะเป็นฝั่งลาวนี่ พู้นเพิ่นพ่นน้ำ คนหลายหลายขนาดตอนเช้าก็หลาย ตอนแลงก็หลาย มันมีงานละมั้ง ถ่ายข้างหลังให้เบิ่งแค่นี้เดี๋ยวจะไปหากินข้าว นี่ตอนนี้กำลังจะกลับ อันนั้นริมฝั่งลาว ดาวกระจก
ไม่ครับ
อิหยัง จอดภาพหน้าจอให้เอาให้หน่อยเนี่ย อันนี้ฝั่งลาวคนด้วย
อ๋อเขาร่างกายดีมากเลย เป็นไป
ฮาดเมืองลาวพุ่นน่ะเห็นบ่เขาก็งามคือเมืองไทยเนาะ เมืองไทยคือเมืองลาวเสาอีหยังเขาน่ะเสาโทรศัพท์มันต้อง
คุณตะเลหมอกคุณภูเขาด้วย
จะอากาศ
อืมอากาศ
ถ้ายามหนาวคือสิหนาวแล้วเนาะไกลน้ำ
เลิกพักนี่
<laughs> ภูมโนรม ถึงแล้ว
มันบ่ไกลถนนใหญ่ตัวนี้เนาะ
องค์พระใหญ่ องค์พระใหญ่ ถึงแล้ว อ้อยพ่อใหญ่เอ้ยเจ้าก็เบิ่งแหน่เขาโบก ผู้เฒ่าโอ้เฮาขี่ขึ้นไปบ่ได้บ่นั่น
บ่
อ๋อ
มันสั่นอยู่ดิ
เขาบ่ให้ขึ้นเด้มันอันตราย
ป๊าดป๊าดรถคนท่องเที่ยวก็สถานที่ใหญ่โตมาก
คนก็หลายคือเก่าล่ะพูเอ้ย
เออไปวัดใดก็คนหลายๆแม่นเรามาวัดแต่หม้องวัดดังๆหม้องวัดคนหลายๆมันก็หลายหั้นตั่ว ตอนนี้ ป๊าดคนพู้นน่ะ รถเยอะมาก วัดภูมโนรม เดี๋ยวจะไปถ่ายทางขึ้นให้เบิ่งเด้อตอนบรรยากาศรถเยอะมาก
ใช่ครับ
เราก็วนหาหม้องจอดอยู่นี่แล้ว <laughs> อันไหนรถสิออกอยู่นั่นเด้เต้า อ๋อบ่แม่นหม้องจอดบ่
จอดจั่งใด อันผู้โบกรถก็ไปนั่งออกกันสามคนไปมาโบกรถอิหยัง
อิหยังเขาขี่ขึ้นไปบ่นั่น
บ่มันเป็นรถวัดขึ้นได้อยู่บ่
บ่นั่นนี่ก็
อุ้ยขึ้นบ่ได้แล้วบ่ขึ้นเด้อคนนั้นเด้อ หาจอด
หาจอดพุ่นนี่ต่อไปหันบ่ได้บ่พุ่น
ข้างหลังเขาเจ้าออกมาเพิ่นได้บ่
นั่นแอบไปนำคันรถเก๋งหั้นเต้า นี่ได้ช่องนี้เขาได้บ่
นี่เด้คันนี้นี่เด้เขาสิออกบัดนี้เขาสิออก
บ่เขาหัวตาเข้า
มันคือบ่มีรถโดยสาร
ถ้าตะขี่รถโดยสารขึ้นบ่ นี่หม้องนี้อันก็จอดห่างให้
แคบโพด
ก็จอดที่ให้พุ่นไปต่อรถคันอีไอ้เก๋งไปพุ่น แบบว่าต่อคิวขึ้นอะยาวเหยียดเลย คนหลายคักนะจ๊ะมันต้องได้ต่อคิวขึ้นไปอะ เพราะว่า คนหลาย
อนุโมทนาบุญจากคณะจากอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญคณะครอบครัวนางสาวรัตยามุทาพร ของคณะครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระยา100 บาทสาธุ อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่คณะญาติโยมได้เดินทางกันมาแล้วก็ได้มาร่วมต่อยอดต่อบุญกุศลมาเป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์พระเจ้าใหญ่ คณะญาติโยมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระใหญ่ก็มาที่กองอำนวยการเนาะคุณโยมมาฝากชื่อนามสกุลของครอบครัวของเรามาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน สำหรับคณะญาติโยมสาธุชนที่เดินทางกันขึ้นมาแล้วได้บูชาดอกไม้ขึ้นมากราบไหว้นมัสการรอยพระพุทธบาทมากราบไหว้สักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ถ่ายมันเห็นยายตุ่มอ้วน อันนี้ถ่ายอะไรวิดีโอหรือไลฟ์สด วิดีโอ
ขึ้นมาก่อนเด้อคุณโยมขึ้นมาก่อนขึ้นมานั่งก่อน นั่งก่อนเด้อคุณโยมนั่งก่อน
ฮะ ลุงกับย่างไปจ้ะ พ่อกุจีแต่เนี่ยเมาเมา
แค่นี้ก็เมาโอ้ เอาของลิฟต์อีกแล้ว
แต่ว่ามันมีเงินสด ปีก่อนก็เลย หายใจบ่ออก
มันสูง
ถ่ายแบบสวยๆวิวข้างล่างน้ำเด้อ
แล้วแรงกดดัน อืม
พี่ววินพี่ชายเลย โอ้พี่ถ่ายไปทางแม่น้ำโขงคุณนะ งามบ่เคยเห็นได้เพียงคุณ องค์พระใหญ่ โอ้พี่มาถ่ายสิ สวยๆไปถ่ายผม
อันนี้
ย่างไป เอ้ามันไหลสบายคือย่างไปนั่น
ไม่พี่จะถ่ายรูปของฟิวนำ
เอ้าพี่ยังถ่ายของพี่ที่หลังเอาน้ำแม่ก็ได้ ถ่ายยางมากผม เห็นบอกกูว่าสิโอน500กูเลยโอน50
อีกฝั่งหนึ่งลาวเนี่ยนะแม่รู้ปะน่ะฝั่งนะ ลาว ฝั่งนี้เขาอยู่กับไทย แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นลาว
พี่พาพี่น้อง สวยมาก มาแม่ถ่าย
นี่จะถ่ายให้พี่
เบิ้งงามนะจ๊ะ ครั้งแรกเข้าเบิ้ง อันนี้ แบบเราลงไปแบบ วิ่นเลย อันนี้ผ้าใหญ่ใหญ่มากนี่ค่ะนี่เนี่ยงามงาม อันนู้นฝั่งลาว ฝั่งนู้นฝั่งลาว อันนี้ฝั่งไทย นี่ฝั่งไทยเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งลาว สะพานไทยลาวสะพานพูนที่เขาขี่รถมาพูน สะพานไทยลาว นี่สะพานไทยลาว แบบงามบักคักนะ นี่ขึ้นพี่จับปลายนิ้วมือเพื่อนให้มันถึงเด้อ นู่นฝั่งลาว Hello Hello ฝั่งลาว นู่นฝั่งลาว เสื้อคอยมีคน นี่เอาฟิวจำน้ำแน่ <laughs> ฟิวถึงมาน่ะเฮ็ดจำได้รู้แล้วนะ วิ่นยืนอยู่ใกล้และกระเดย <laughs> แบบงามบักคักนึงเนาะ พระใหญ่ พระพุทธบาทองค์ใหญ่มาก สะพานไทยลาว แต่สะพานไทยลาวคือบ่ค่อยเห็นคนขามบ่มีคนขามบ่ คือบ่มีรถ ไปห้าวไปมาลง กลับบัดนี้
ที่ใช่ตรงนี้ล่ะปูเอ้ย หยุดไปแล้วโอ้เสียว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 
ไปยืนอยู่หันทางวิน
เออกูว่าไป
<laughs> ยืนกันก่อนไปยืนแล้วก่อนวิน
ต้องที่ใส่สัว ตั้ง
อย่าพาวิน
ก็บ่ไปสิ
เนี่ยเขาเรียกว่าอาการ
เอาทาย
อย่างความสูงไง
ทายบรรยากาศแม่ไปยืนอยู่บ่ได้มึงอย่าให้โทรศัพท์ตกเด้อหำ
อย่าไปเด้อฟิว นี่ โอ้กูสิใส่หัวแล้วคนนี้ต้องรวย คนนี้ต้องรวยสิเป่าแล้ว ไหลเข้ามาร้อยล้านพันล้าน
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุการ
ไปรอทางก่อน คนนี้ต้องได้เงินร้อยล้านพันล้านกูคนสี่ใส่แล้ว
นี่ได้โหลดหลายล้านพันล้านแล้วฟิวแบงค์พี่น้ำจักพันจักละจัก 1 ล้านเนี่ยนะ
ไปเด้ หลาย
คณะโมนิกาฬสินธุ์ สาธุ สาธุสาธุห้องยังลงไปไหว้พญานาคนี่ ต้น บ่มีเห็ดบ่ฟิว อันนี้เบิ่งทาง ฟิวระวังลื่นนะฟิว น้ำไหล โอ้โห นี่เราจะไปจุดนี้
เดินทาง
ได้ถ่ายไหม ปลาลืม
พญานาค มาไหว้พญานาค โอ้ย เขาเห็นแบบไร
ขอว่าขอขันลงคนขอว่า
เอาฟิวมาเอาเงิน
อันแม่นสิลง
ทันแม่นสีลงบ่ <laughs> ทันแม่นสีลงเหรอ
ขอว่าให้ลง
อ่ะฟิวเอาย้อนนะลูก
เขียนมาฮอด
แกมาหอดกันย้อน
บึบล่ะ
เอาสู มีจักบาท
เออสิหลักของนั้นรถไม่ใส่เด้อ
เดี๋ยวให้แม่โยนแม่เงินเหรียญเหรียญเดียว ป้าสิถึงบ่
ลงเด้อขอจักล้าน
มันเขียนว่าถึงไม่สู่ เอามาก็ดู
เต้าได้แล้ว10 ล้านแม่ควานเอามาใส่ได้ได้จริงๆเลยจ้ะ
เออ ให้มันได้โลด ให้สิได้รวยๆแล้วไวๆนะ
แต่เราเอาหยังไป
นี่เด้ บูชาอยู่นี่
ไม่ใช่แม่ตุ๊
อ่ะ ฟิว ไปหยิบเอา
เอาไป
ผู้ละอันผู้ละหยิบเอาลูก นี่เขาก็จะไปบูชา ไปบูชาพร้อมครอบครัว ไปยัง จะไปไหว้พญานาคญี่ปุ่นเนาะบ้าน แล้วเราก็จะกลับเดินทาง กลับบ้านแล้ว โอ้ พญานาคไง พญานาคใหญ่ นี่ เดี๋ยวสิไหว้พญานาคก่อนนะจ้าบัด ย่างลอดท้องพญานาค งามหลายจ้าพุ่นน่ะ แต่ว่าจักสันเฮาว่าเฮาลอดเอาสุดเลยบ่ ต้องย่างลอดถึงหัวเพิ่นเลย ย่างมาแตะหางแล้วนะจ้า
คือบ่แม่นใช่แม่
งามบักคักนะ เราก็ได้ ของดีแนะนำ เฮ้ย พญานาคงามคัก เมื่อย ภูมโนรมมุกดาหารวัด พระบาทใหญ่ เพื่อเงินนอง เมืองนองทองไหลหลั่ง งามงาม สุดแล้วพุ่นหัวเพิ่น ไปเอามา ไปไม่อยากบัดนี้แบตก็สิหมดแล้ว
เอานี้ไว้ไหนเนี่ย
เจ้าของฟิวของใดของแม่ไหนได้บัดนี้
บ่เหลืออันนี้คือ
ครับ
ไม่ใช่
อันดีๆไง
เตามันเตามันสิแม่
เออเดี๋ยวไปลงตั้ง
เออป่วยสิแม่นอีหลีกะ สิแม่นอีหลีกะให้ลงเด้อ
เบิ่งไอ้เตาสิโยนเงิน เออให้มันได้
สิ้นปีนี้ให้มันได้เด้อ มันได้ลูกค้าหลายๆให้บึก 10 ล้านเด้อ
<laughs> ไป
ได้หลายกว่า10 ล้าน ได้หลายกว่า10 ล้าน
10 ล้านมันบ่ได้เด้มันได้หลายกว่า10 ล้าน ตอนนี้ขี่รถลงเขา บ่แม่นรถผู้ที่เขาเจ้าให้อนุญาตบ่ โอ้
เดินไม่ไหว
ขี่รถลงเขา เย็นมาก
มันร้อน ตลอด ร้อยประมาณ ต้องประกาศ
เห็นหลวงพ่อ
รับ รับ แรง
ตาม
แค่เดินออกไป
จับ
เสียวกูเสร็จล่างโต๊ะมาเอาเก้าอี้มานั่ง ตอนแรกยังไม่มีใครมาถวายเลย พอดี
ไปซ้ำภูสิงห์แล้วเต่าเนาะหรือมันไกลก็ภูสิงห์บ่ ซ้ำๆกันแหละ
ไม่ได้ตลาด ตลาดอยู่
ถ้าเดินนั่นแหละ
เดิน
เออ ช่วยชาวบ้าน
ตอนขึ้นน่ะวินตอนลงแบบเสียว
สองเป็นบ้าน เนี่ยอะไร
มีน้ำฝน แต่มันอ้าวดีแล้วมาแล้ว
ถึงแล้วจ้า
ตลาดเดียว
คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ถึงที่แล้ว
ให้มันเย็นๆว่าจะเอามา แต่ตั้งแต่กลางคืน พอเช้าก็ลืมหยิบนั่นหยิบนี่
คนมาต่อคิวขึ้นอีก มีรถแล้ว คนยังต่อคิวหลายคือเก่าอยู่